การถอดหน้ากากนะครับ แล้วก็วิทยุครับรถ Toyota Vios ปี09โดยช่างเชียนนะครับช่างเชียนนะครับ ชิ้นแรกนะครับ
สอง ปลั๊กไฟ
อันนี้คือปลดปลั๊กไฟถอยต้องปลดก่อนครับ
ปลั๊กไฟกระหม่ำ
เดี๋ยวดู มันสั้นนะครับ ถ้าไม่ปลดก่อนมันจะลำบากนะครับ ปลั๊กที่ถอดรุ่นนี้ครับก็จะมีนะครับปลั๊ก
ชุดปลั๊กไฟ ชุดปลั๊กลำโพงหนังครับตอนนี้ก็เป็นชุดปลั๊กโคโทน
ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับ
ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่ครับ
แล้วก็ปลั๊กเสาอากาศ
เสาอากาศตรงนี้ครับ
หนึ่งเส้น เรียบร้อยครับ
ครับผม